ผักหวานป่าเพาะได้3 รอบนะ
โอ
เม็ดเดี้ยวเนี่ย
เม็ดเดียวได้สามรอบ
ได้3 รอบ
สามรอบยังไงล่ะพ่อ
มีไหมมีไหม10 เดือนนะเนี่ย
10 เดือนได้กินยอดแล้วดิเทพ่อ
กินได้แต่ยังไม่กิน
ครับโอ้
รอให้สัก
ย
2-3 ปีก็เลยเลือกเอาตัวเนี้ยผักหวานป่ามันยั่งยืนนะ
ผม ครับ
ตลาดมันกว้างนะ
ครับ
ไม่มีใครทำได้นะ
ครับพ่อ
ทำได้ก็น้อย นี่เรามาคิดดูแล้ว มันเส้นทางชีวิตของเรา
ครับครับกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอานะครับวันนี้ก็มาพบกับนัดอีกเช่นเคยกับเกษตรฟาร์มยุคใหม่ ช่องเกษตรที่จะนำพาพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาสู่ความสำเร็จในการทำเกษตรแบบผสมผสาน พิกัดวันนี้นัดก็พามาอยู่ที่บ้านโพนละออมตำบลหนองกุง อำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคามนะครับ วันนี้นัดก็พามาอีกหนึ่งสวน ที่มีการปลูกพืชนะครับหากินยาก ในช่วงฤดูหนึ่ง เขาเรียกว่าผักหวานป่าเดี๋ยวไปรู้จักกับคุณพ่อกันเลยนะครับสวัสดีครับคุณพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ
ผู้ที่ปลูกผักหวานป่า
ครับ
คุณพ่อชื่อคุณพ่ออะไรครับแนะนำตัวให้เพื่อนๆรู้จักหน่อยครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ ผมนายพันลีคำเลือชื่อจริงเนาะ
ครับ
ชื่อเล่นลิ
ครับพ่อลิ
ปอลิ
ครับ
ชื่อจริงๆก็นายพันลีคำลือ
ครับ
ครับเกิด
อ้าวพ่อ เราสู้ให้พี่น้องเพื่อนฟังเนี่ยว่าวิธีการปลูกผักหวานป่าเนี่ยหรือว่าที่มาที่ไปเนี่ยมันเป็นยังไงพ่อก็จะมาเป็นผักหวานป่า
ครับ ครับที่มาทำไมถึงมาปลูกผักหวานป่าที่นี่เนาะ
ครับ
แต่ก่อนมีอาชีพ เกษตรทฤษฎีใหม่
ครับ
สาขาไรนาสวนผสม
ครับ
อยู่ที่อำเภอโกสุมพิสัย ที่โน้นทำมาได้แล้ว26 ปี
ครับ
โครงการเกษตรทฤษฎีใหม่
ครับ
รุ่นที่2ปี2542นะครับ พื้นที่ทำการเกษตรอยู่ที่โน้น13 ไร่
โอ
ทีนี้มันเต็มไปหมดแล้วที่โน้น
้ ครับ
เต็มไปหมดก็เลย อยากจะมาทำที่อำเภอแกดำ บ้านเกิดของตัวเอง
ครับ
เน้นเรื่องผักหวานป่า เพราะว่าที่นี่ไม่มีใครปลูกผักหวานป่า
ครับ
มันทำยาก
ครับ
ทำไม่ได้ ก็เลยตัดสินใจมา ก็เลยมาเน้นเอาผักหวานป่า
ครับอ่ะ
ป่านี่แหละเป็นหลัก การปลูกผักหวานป่า
ครับพ่อ
มันมีเคล็ดลับ เขาเยอะ
ครับ
ก็ดูอย่างตัวนี้
ครับพ่อ
ครับเอาดู
มันเป็นยังไงพ่ออันนี้คือ
ไอ้ตัวนี้คือเป็นร่มนะ
ครับ
บังแสง
ครับพ่อ
แสงแดดเขาไม่ชอบแสงแดด เขาชอบอยู่ในร่ม
ครับ
เขาชอบมีพี่เลี้ยง นะ
อ๋อ
พี่เลี้ยงของเขาตัวนี้คือมะขามเทศใช่ไหม
ทำไมต้องเลือกเป็นมะขามเทศพ่อ
พอเข้าไปกันได้
อ๋อ
ทีนี้เราก็ตัดแต่ง
ครับ
นี่ยังไม่ถึงปีนะเนี่ย
ครับโอ้อันนี้ผักหวานป่าใช่ไหมเนี่ยพ่อ
นี่ผักหวานป่านี่
อันนี้คือต้นผักหวานป่าแล้วใช่ไหม
อันนี้คือต้นผักหวานป่า
เอาบ่
ไอ้ตัวนี้คือพี่เลี้ยงเขา
อ๋อเหรอ
พี่เลี้ยงระบบราก
อ๋อ
ทางรากเขาหากินทางรากนะ
ครับ
ทีนี้ลมตัวนี้นะ ทางแสง
ครับ
แสงแดด
ผางแสง
ทางแสงไม่ให้โดนแสง
ครับ
ถ้าโดนแสงเขาไม่โตหรอก
ไม่โตพวกนี้ไม่ชอบแสง
ไม่โตเดี๋ยวจะพาดู
ครับ โอ้
ทีนี้ตัวนี้เราก็ตัดแต่งไปเรื่อยๆมันมีหลายอย่างนะมีหลายชนิด
ครับก็ ครับ
ที่เอามาเป็นพี่เลี้ยงเขา
เอาถ้าเราไม่เอาต้นมะขามเทศอย่างอื่นมีได้มีไหมพ่อ
มี แค่
กล้วยอะไรอย่างนี้ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ด้วย
แค่บ้าน
ต้นแค
แค่สโหน
แคสโหน
ไอ้ตะขบ
ตะขบ
ตะขบโตเร็วนะเดี๋ยวพาไปดู
โอ้
เกือบท่วมหัวแล้ว
ว้า
10 เดือนนะ10 เดือน
ว่าครับเอาพ่อไปเอาแนวคิดอย่างนี้มายังไงล่ะพ่อเนี่ย
ทำเอง
ทำเองด้วย ศึกษาเองเรียนรู้เอง
ศึกษาเองรู้เรื่องของเขาเองแบบว่า มันจบ
มีความชอบส่วนตัว
นี่ความรู้ส่วนตัวศึกษามาอยู่10 ปี
ครับ
เฉพาะเขาศึกษาไหนเขาไม่บอกหรอก
ครับ
เขาไม่ยอมบอกเคล็ดลับ
อ๋อเราเลยต้องมาหาค้นคว้าเอาเอง
ทำเองค้นคว้าเอง
โอ
ผักหวานป่าเพ้ราะได้3 รอบนะ เม็ดเดียวเนี่ย
เม็ดเดียวได้สามรอบ
ได้3 รอบ
สามรอบยังไงล่ะพ่อ
มีไหมมีไหมมีไหม
ไม่มีดิผมไม่รู้เลยนะ
ไม่มี <laughs> ไอ้นี่ก็เราก็จะเอาทีนี้จะตัดแต่งเนาะ
ครับ
สมมติว่าเขา มะขามเทศโตขึ้นมาเราก็ตัดออก ตัดไว้
อ๋อ
ตัดไว้ไม่ให้เขาโต
ตัดอย่างนี้เลยอะพ่อ
ตัดอย่างนี้เลย ถ้าเขาได้1 ปี เนาะอายุ ผักหวานป่าได้1 ปีหรือปีกว่าเนี่ย
ครับ
เราก็ตัดทิ้งไปเลย
ฮะตัดต้นเทศทิ้งเลยเหรอ
ตัดต้นโคนนี่เลย
ฮะ โอ้
ทีนี้เขาจะเรียกตัวของเขาเอง
อ๋อ
ถ้าสมมติว่าแค
ครับ
ตายตามแคนะ
แค่ตายก็ต้อง
ตายแคตาย <laughs> แคตายก็ผักหวานก็ตายด้วยเดี๋ยวพาดู
ผักหวานก็ตายด้วย ไปเลยพ่อโอ้โหสนใจแล้วอยากจะดูแล้วเนี่ย
พาดู ต้นตายอยากจะดูเนาะ ที่ตัด นี่สโหนไม่ตาย
โอ้
อายุเดียวกันนะ
ครับ
อันนี้แค
อุ
ตัด้แล้วแค
ย ครับ
ครับ
อ๋ออันนี้ต้นแค
ต้นแคพี่เลี้ยง
ต้นแคบ้านที่กินดอกขาวๆเนี่ยนะพ่อ
แคบ้านที่กินใช่
โอ้ ก็เอาปลูกผักหวานป่าไส้ไปด้วย
ตายไปด้วยทีนี้มันตายทีนี้
ครับ
พอแค่ตายเขาก็ตายตาม
โอ
เนาะ
้
ก็นี่ไง
ครับ
ตายตามแค
ครับ
มันไม่ถึงปีเนี่ย
เอา
เรามาตัดแคก่อน
โอ้
เขาก็เลยไปตามแค
อันนี้คือวิธีลองผิดลองถูกของพ่อโอ
ลองเรื่องถูกมา
้
กว่าจะได้เคล็ดลับโอ้มันเยอะ
วิธีคิดค้น โอ
มันทำยาก
้ ครับ
แต่พอเรามาทำไม่ยาก ง่ายๆไอ้ดูต้นนั่นไงใกล้จะไปแล้ว
ครับพ่อ
ตัดแคเหมือนกัน
โอ้ตัดต้นแม่เขาออก
<laughs> คือระบบรากเขา ก็ไปด้วยกัน
โอ้ผักหวานนี่คือมันอยู่ได้
มันอยู่ได้เพราะมีพี่เลี้ยง
โอ้
มันถึงอยู่กับดงกับป่าไงล่ะ
เหมือนกาฟากทีเนี่ย
เหมือนกับฝาก <laughs> รู้เนาะ
<laughs> ใช่ไหม
ถ้าไม่มีพี่เลี้ยงล่ะเขาเป็นยังไง
เป็นยังไงพ่อตาย
เนาะเอามาดู นี่ก็มีพี่เลี้ยงนะ
อุ้ยนี่งามงาม
นี่ก็งาม10 เดือนนะเนี่ย
10 เดือนได้กินยอดแล้วทีเดียวพ่อ
กินได้แต่ยังไม่กิน
ครับโอ้
รอให้สัก
ย
2-3 ปี
คือเฮ็ดได้บ่นี่
ครับ เอาทีนี้มาดูต้นที่ไม่มีพี่เลี้ยงนะ
เอา ครับ
มาดูนี่ไง
อุ้
มันแตกต่างกันยังไง
ย ไอ้ที่คุมไว้นี่ผักหวานหมดเลยนะพ่อ
ผักหวานหมดเลย เท่าไหร่อยากจะรู้ไหมเท่าไหร่
ปาด <laughs> กี่ต้นพ่อ
1,800 ต้น
1,800 ต้นในส่วนผักหวาน
ครับกะว่าจะ 2,000 กว่าละปีนี้
พื้นที่จากไรจากการเนี่ยพ่อ
พื้นที่ อยู่จุดนี้มัน3 ไร่
3 ไร่เอาที่ตรงปลูกผักหวานป่านี่แหละพ่อ
ที่ปลูกเสร็จไปแล้วนี่เนาะ
ครับ
สักไร่กว่าๆแล้ว
โอ้ประมาณไร่ก็น้อยๆ
ครับ
โอ้
อุ้ยมดแดงเด้อ <laughs> มดแดงเยอะ เนี่ยมัน อยู่ในร่มก็ตาม
ครับ
แต่เขาไม่ใช่
ครับ
เพราะเขาไม่มีระบบพี่เลี้ยงระบบราก
ครับ อ
ก็เลยอย่างเนี้ยื
ม
อ้าวการปลูกใส่ถุงนะนี่ก็ปลูกใส่ถุง
ครับ
บางตัวก็วางเม็ด เลย
อันนี้เราใช้ต้นหรือว่าใช้เม็ดปลูกเอายังไงนะพ่อ
อันนี้แค่ต้น
ใช้ต้นเอาใช่ไหม
แต่อยู่ในถุง
อ๋อคือพ่อปลูกลงในทุ่งก้อน
ลงปลูกลงในถุงก่อนทีนี้พอโตมาได้45 วัน
ครับ
45 วันนะ
ครับ
ถ้าเกินนั้นอย่า ไปเล่นกับเขาเลย
โอ้ต้อง45 วันเท่านั้น
45 วัน มันเป็นเพราะอะไร
ครับ
เป็นเพราะระบบราก
โอ้
นึกดูนะคนซื้อมาปลูกเยอะที่เขาทำขายละผมก็ทำขายเหมือนกัน
ครับ ครับ ครับ
ผมเอาอายุเขาแค่45 วัน
ครับ
คือปลูกได้เลย เอาเพราะอะไร
ครับ
ระบบรากเขากำลังเดิน
อ๋อครับ
ยังไม่ขด ตามก้นถุงเนาะ
ครับ
ทีนี้เขา45 วันเขายังตรงอยู่
ครับ
ทีนี้เราเอาไปลงเขาก็ดิ่งไปเลย
อ๋อต่อเนื่องเลย
ระบบรากเขาต่อหรืออะไรทีนี้มันขดอยู่ล่ะ
อ๋อ ครับ
เราแกะถุงใช่ไหม
ครับพ่อ
ขาด ระบบรากขาด
โอ้
3 เดือน4 เดือน5 เดือน6 เดือนระบบรากขาด
ครับ
จบกันเลย
ตายแน่ๆ
ตายแน่ไม่ตายก็ไม่โต เอ้นี่คนไม่รู้เรื่องก็เลยว่ามันยาก
เอา ทีนี้ คนที่กำลังปลูกใหม่ๆพ่อ
ครับ
พอไปถึงนี้ทำยังไง ตัดโคนถุง
ก็ ตามหลักของผมนะ
ครับ
แต่อายุของเขาล่ะถ้าสมมติว่าไปซื้อที่อื่นล่ะ
ครับ
อายุของเขาได้เท่าไหร่3 เดือน4 เดือน5 เดือน6 เดือน
ครับ
แต่ซื้อกับผมผมรู้ อายุของเขาเท่าไหร่
ครับ
3 เดือนในลักษณะต้นมันเป็นยังไง6 เดือนมันเป็นยังไง
ครับพ่อ
ทีนี้เขาตอนที่เพาะชำมาเขาวางไปตามพื้นใช่ไหม
ครับ ครับพ่อ
เขาไม่ได้เอาพลาสติกรองพื้นใช่ไหม
ครับ
ผมลอง
อ๋อ
ไม่ให้ รากเขาทะลุดินลงไป
ครับ
ทีนี้ คนที่เขาทำขายเยอะๆเขาไม่สนหรอกเขาขายอย่างเดียวเขาก็วางพืชไปเลย
ครับ อ๋อ
เวลาเอาไปขายเขาก็
ดึงออกมาเลย
ดึงมาเลย
ขาดไปขาดช่างมัน
ขาดไม่ขาดช่างมันมันตายไหมขาดไม่ตายเขาอยู่อย่างนั้นก็อยู่อย่างนั้นแหละไม่ตาย
ไม่ตาย แต่มันไม่โต
แต่มันไม่โตถ้าคุณไปแกะถุงเมื่อไหร่เลยแหละ คือเรียบร้อย ไม่โต
โอ
ก็ตาย
้ สุดยอด
ถึงไม่ตายก็ไม่โต
สุดยอดจริงๆครับพ่อโอ
นะ ปลู
้
กในล้ม ฉันมีผมมีนะพ่อเขาบางคนนะ
ครับ
ผมมีต้นมะม่วง
ครับ
ผมจะไปปลูกต้นมะม่วงใส่ต้นใต้ร่มต้นมะม่วง ไม่ได้
ครับ
ต้องเอาพี่เลี้ยงให้ว่าผมมีอยู่แล้วเถียงเนาะ
<laughs> ครับ
ก็เถียงผมมีอยู่แล้วพี่เลี้ยงคือต้นมะม่วงร่มมะม่วงเอาเชิญเลยเชิญเลย
อ๋อ
ถามว่าไปปลูกแล้วได้ไหมไม่ได้ เพราะอะไรเพราะตาย
โอ้ ตาย มันไม่เข้ากัน
เขาไม่โทษเขาอะเขาโทษเราที่เราเป็น
อ๋อ
ผู้ผลิต
อ๋อคือรากมันเข้ากันไม่ได้
รากมันเข้ากันไม่ได้
อ
สมมติว่าปลูกอืย่างนี้เนาะ
ม
ปลูกไว้อย่างนี้จะหาพี่เลี้ยงมาให้ทีหลังได้ไหม อย่าคิดเลย
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ไปกัน
ต้องปลูกพี่เลี้ยงก่อน
ต้องปลูกพร้อมกันไปเลย
อ๋อไปพร้อมกับพี่เลี้ยงเลย
วันแรกเกิดเลย
อ๋อคือพ่อต้องปลูกพี่เลี้ยงพร้อมกับเม็ดผักหวาน
เขาก็กับเม็ด ผักหวานนะ
โอ้
นี่คือเคล็ดลับ
ครับ
มันมีเยอะเคล็ดลับของเขาอะ
โอ้
ถ้าจะพูดที่โอ้ยวันทั้งวันเลยล่ะ มันมีเยอะมีอะไร
ครับ โอ้
ครับ อันนี้ปลูกพอปลูกไปได้กี่วันนี่
มันมีพันธุ์ไหมพ่อไอ้ผักหวานเนี่ย
มีของผมนี่สระบุรีนะ
อ๋อพันธุ์สระบุรี
ใบใหญ่ พันธุ์สระบุรีใบใหญ่
ไม่ใช่ยอดทองอะไรพวกนั้นนะ
ไม่ของสระบุรีใบใหญ่
โอ
ใบเล็ก้มันก็มีแต่มันโตช้า
ครับ
แต่ใบใหญ่มันเร็ว
ครับ
ตอนนี้มันกำลังงอกขึ้นมา
ครับเอามีรองก้นหลุมมีอะไรไหมพ่อ
มีลอง ปุ๋ยคอก
ครับ
นี่มันเริ่มออกแล้ว
อ๋ออันนี้คือเม็ดมัน
คือเม็ดมัน ทีนี้กี่วันผมจะตัด
โอ้
นี่เคล็ดลับนะ
ครับพ่อ
เคล็ดลับอีกนะถ้าอยากจะได้เคล็ดลับ มาทีหลังก็ได้อีก
ครับ <laughs> เอาถ้าอยากรู้เคล็ดลับโทรมาติดต่อสอบถามพ่อได้
ไปอีกอย่างหนึ่ง ผมไม่ได้ใช้โทรศัพท์แล้ว
ว่า
เลิกแล้ว
ว่า
ใช่ไหมก่อนเป็นวิทยากรอยู่13 ปีเนาะ
ครับ
แม่บ้านเขา จะให้เลิกเป็นวิทยากร
โอ้
ก็เลยบอกให้ลูกสาวยึดโทรศัพท์ไปเลย
<laughs>
<laughs> ก็เลยไม่ใช่เลย
ครับ
แล้วปล่อยไปเลย
โอ้
แต่ก่อนมันโอ้ย
เอาถ้างั้นก็มาหาที่สวนเลย
มาหาที่สวนเลย อยากจะได้มาเลย
อยากได้วิชาอยากเรียน
อยากเรียนอยากได้วิชาภาคปฏิบัติ
มาที่สวน
มาที่สวน
ไม่มีค่าใช้จ่าย
ไม่มีค่าใช้จ่าย
มีแต่ค่าซื้อต้นพันธุ์กลับไป
ต่อไป เผลอๆก็ได้พันไปด้วย
<laughs> โอ้ โอ้สุดยอดจริง
เคล็ดลับ
ครับ
คือทำไมถึงทำอย่างนั้น ทำไมไม่โฆษณาขายทางเน็ตทางอะไร
ครับ
ไม่ เอาแค่นี้ก็พอแล้ว
ครับ
เนาะพูดถึงเรื่องรายได้ล่ะ
ครับเป็นยังไงพ่อ
มันเป็นยังไงตามที่ผมขายมาอยู่ที่โกสุมเนาะ
ครับ
อยู่ที่โน่นผมปลูกมาแล้ว 2,500 ต้น ทีนี้รายได้ล่ะ
ครับ
กิโลละ200
เราขายเป็นกิโล
ขายกิโลขายเป็นขีด
เอายอดมันหรือว่าเอาส่วนไหนเอายอดมันใช่ไหมพ่อ
ทีนี้ขายยอด ทีนี้กะเท่าไหร่
ครับ
กะวันหนึ่งเนาะทีนี้เนาะ
ครับพ่อ
เยอะๆ เอาแค่วันละ10 กิโลพอ
โอ้
วันละ10 กิโลเท่าไหร่กิโลละเท่าไหร่กิโลละ200
12 20 2,000
2,000 เดือนหนึ่งได้เท่าไหร่ 5-6 หมื่นเนาะ
ครับ
เราจะไปทำอะไรล่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีก
ครับ
10 เดือน เกือบท่วมหัวแล้ว
บ่เอาไปดูเลย
มันอยู่กับต้นอะไรล่ะ
<laughs> เอาไปดูเลยพ่อ ไปดูเลยครับไปดูเลย
ไปดูเลย ไม่ได้กินฝน
อันนี้ก็คือพ่อปลูกเป็นโพน
เป็นโพนก็วางเม็ดเนี่ยอย่างนี้เนาะ
ครับพ่อ
แล้วก็วางเม็ดลงไปเนี่ย
โอ
ก็มีทุกห้ลุมนั่นแหละวางเม็ดเขาลงไปตาม
ครับ โอ้ขุดโพนขึ้นมาก่อน
ขุดโพนขึ้นมาก่อน
แล้วก็ใส่ไปเลยอยากจะใส่ตรงไหนระยะห่างไม่มีจำกัด
ไม่มีจำกัด ใส่ไปเลย
โอ้
ถ้าเราต้องเอาที่ดง
ครับ
หรือที่ดอน
ครับ
มาเทียบ กับดินของเราเขาชอบยังไง
โอ้ ครับ โอ้
หนึ่ง เขาชอบ สูงแผ่นดินสูง
ครับพ่อ
สอง สูงเอียง
ครับ
อันนี้สูงชันนะ
สูงชันใช่ไหมพ่ออย่างเงี้ย
ลาดชัน นี่สูงชันเป็นดอนื
อ ม
ทำให้เป็นดอนเป็นโคกเป็นดอน เพราะนี้คือ เนี่ยพี่เลี้ยงเขากำลังเกิดขึ้นมาใหม่ขึ้นมาแล้ว
ครับ
นี่แหละระดับโคนนะ ระดับดอกโคก <laughs> เนี่ย
เอาอันนี้เป็นต้นแค
ต้นแคใส่ผักหวานป่าไปด้วยเนี่ย
ใช้ต้นแคเป็นพี่เลี้ยง
เป็นพี่เลี้ยง เอาแคเป็นพี่เลี้ยงไปก่อนทีนี้ต้องพอมันโตขึ้นมาหน่อยเราค่อยเอาสแลนออก
โอ้ ครับผมโอ้
เดี๋ยวเราก็จะตัดแต่งเขาเหมือนกัน
สุดยอดมากเลยครับคุณพ่อครับโอ้โหสุดยอดเนี่ยพ่อไปมีวิธีการคิดหรือว่าเริ่มทำมายังไง
ครับ คิ ด แนวคิด เนาะ
ครับ
ในหลวงเราก็บอกว่าใช้ปัญญา
ครับ
1 ปีนะ
ครับพ่อ
ได้แค่นี้ดีนะ
ได้แค่นี้ดีแล้วนะ
ได้แค่นี้ดีแล้วตามที่ทำมา20 กว่าปีแล้ว
<laughs> ไอ้ต้นนี้1 ปี
หนึ่งยังไม่ถึง
อันนี้ยังไม่ถึง
10 เดือน
โอ้
หมายถึงว่าผักหวานป่าเขาบอกว่า3 ปี 4 ปีใช่ไหม
ครับพ่อ
ก็เก็บกินยอด แต่เราเอาแค่นี้1 ปีได้แค่นี้มาดีแล้ว
โอ
พอปี้ที่2เขาจะขึ้นเลย
ครับ
ขึ้นมาเลยปีที่3ก็ออกยอดกระโดงขึ้นมาคือ้เก็บ
โอ ยอดยอกกระโดง
ยอดกระโดงดูต้นใหญ่ มันเกินคิดนะ
ครับ
เราทำอยู่ที่อำเภอโกสุม
ครับพ่อ
26 ปีแล้ว
โอ้
แต่ไม่เคย
โอ้
เห็นผักหวานเนี่ย มันสูงขนาดนี้
ผักหวาน
มันงามถึงขนาดนี้
อันนี้มันอายุเท่าไหร่นะพ่อ
10 เดือน
10 เดือน
10 เดือน มันเป็นเพราะพี่เลี้ยงหรือมันเป็นเพราะเราบำรุง
โอ้โห ครับ ดินก็เป็นดินทราย
ดินก็ดินทราย
<laughs> เอา
ต้นตะขบ
เป็นทาอ่อนซอนแท้แล้วพ่อ
แตกต่างกันตอนเอาห่างกันเท่าไหร่ สักคืบหนึ่งนะ
ครับพ่อ
ที่โคนต้นนะ
ครับ
จากต้นตะขบ
ครับพ่อ
นี่ใส่ไปเลยนี่ถ้าสนใจตะขบ บางคนบอกว่ามองว่ามันไม่มีคุณค่าอะไรมันไม่มีประโยชน์อะไรแค่ได้ล้ม
ครับ โอ
มัน้ไม่ใช่ เรามองไปลึกๆมองไปให้ประโยชน์ของเขาอยู่กันได้เลย
ครับ โอ้โหอันนี้ต้นแค่
แค่10 เดือนเนี่ย
10 เดือน
มันเหมือน3 ปีแล้ว
<laughs> อ๋อ
3 ปีได้อย่างนี้ก็ดีเนาะ
พอได้ใส่ปุ๋ยอะไรยังไงไหม
ก็อันนี้อีกอันหนึ่งเนาะ
ครับ
มีส่วน
ครับ
คือเป็นฮอร์โมน
โอ้
ทำเอาเองหรือ
ครับ
ไม่ สิ่งที่ทำเองคือปุ๋ยคอก
ครับ
สิ่งที่มาบำรุงทีหลังนะก็อีกอันหนึ่ง
ครับ
นั่นต้นหนึ่ง ต้นนั้นก็ลักษณะคล้ายๆกัน
โอ้
นะครับ
ครับ
มีฮอร์โมน
ครับ
ให้เขา ฉีดพ่นเขาเขาก็งามขึ้นมาถ้าอยากได้เลยอยากมาศึกษาอยากรู้เลย
โอ้ เอามีช่องทางการติดต่อไหมพ่อ
ก็มา นะ
มาหาได้ที่ไหน
มาหาที่บ้านโพนละออม
ครับ
หมู่ที่13
ครับ
หรือจะถามชาวบ้านว่า นายพันลิ จริงๆคือชื่อพันลี
ครับ
แต่ที่นี่เขาเรียกว่าลิ
พ่อพันลิ
พ่อพันลิ
ครับ
ครับตำบลหนองกรุง
ครับ
อำเภอแกดำหมู่ที่13นะ
ครับ
ครับ มาถามท่านผู้ใหญ่ก็ได้
ครับ
ผู้ใหญ่ปั้งนะชื่อเล่นนะ
โอเค ได้ครับผมโอเคก็ต้องขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมเกษตรฟาร์มยุคใหม่ก็โปรดติดตามตอนต่อไปว่านัทจะพาไปเยี่ยมชมที่ไหนต่อวันนี้กับคุณพ่อพันลิ
ครับ
ก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม